ฝนตกเล็กน้อยนะครับ ไม่เป็นไรหรอกใช่ไหมฝนมันตกนะครับนะ ฝนมันตกเว้ยไม่ใช่อะไร เพิ่ม100ไม่เป็นไรใช่ไหม ผมรู้สึกว่าแม่งเสียงโคตรเหี้ยเลย นะครับ เสียงผมมันดังเกินไปอ่ะ นี่นะครับมันปรับยังไงมันก็ไม่โอเคเว้ย มันต้องปรับแบบนี้แทน เอาแบบนี้ก็แล้วกันนะ หงุดหงิดแล้วช่างแม่งไม่ต้องสนใจแล้วโอ้ ปืนไม่โอเคนะครับไม่โอเคเลย ไม่ใช่เสียงไม่โอเคปืนอะไรวะเกี่ยวอะไรกับปืนเนี่ยเอาพวกใหม่มาใส่โอเคไปอะไร วันนี้เราจะลองดูสัก10 วิก็พอ แดนสวรรค์ขนหัวลุก เป็นด่านที่ไม่ได้ลงคลิปมานานแล้ว คลิป <laughs> มันก็เล่นไม่ได้อยู่ดีนะครับ เขาไม่แก้ไขเลยโอ้ ไม่มีคนเล่นหรือไงวะ ไม่มีคนทวงอย่างนี้เหรอ ใครก็ได้ไปทวงหน่อยได้ไหม <laughs> ทวงให้มันเล่นได้หน่อย วิหารฟาโรห์10 วิก็ได้เลยเห็นไหม ถ้าเล่นได้มันต้องแบบนี้เลย ไม่นับซ้ำแม่งดูจากทรงแล้วบอทน่าจะเยอะอยู่ บอทเยอะพอสมควรนะครับ เอ้าเน็ตช้าว่ะ ฝนตกแน่ๆเลยฝนมันตกเว้ย เน็ตมันเลยช้า เกี่ยวหรือเปล่าเกี่ยวนะอันนี้ แถวบ้านผมมันเกี่ยวนะฝนถ้าฝนมันตกนี่เน็ตมันจะช้าเลย ไม่รู้ว่าใครเป็นหรือเปล่า โอ้ดีนะกูไม่เป็น เพราะไม่อยากเป็นนั่นเอง ยิงสักด่านหน่อย อ๋อเป็นอย่างนี้ ก่อนจะไม่ได้ยิง <laughs> ก่อนจะไม่ได้ยิงยิงก่อนเว้ย เฮ้ยพ่วงมา อะไรวะ รับล่อๆเว้ยหมอนี่ ตายกันหมดห้องแล้ว พวกมึงจะรีบตายไปไหนเนี่ยอย่าเพิ่งรีบตายดิอยู่กับกูก่อน อยู่กับกูก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มันตบเราได้นะครับตรงนี้ผีใหญ่มัน ผีใหญ่ตบได้เว้ยผีเล็กตรงนี้ก็ตบได้ ตบได้3ทางเลย 2-3 ทางเลย แปลงร่าง เอ้าอะไรวะอะไรวะ อะไรวะ เป็นอะไรวะเมื่อกี้นี้วะ มันจับยังไงของมันวะ เอ้าผีใหญ่มาตันทาง ไม่งั้นไอ้ผีเล็กมันตายแล้วป่านนี้ มึงทำอะไรฮะ ผีเล็กกมยตาย ไม่ไงไม่ไง สวัสดีผีเล็ก ตายตายแจ๋ง ฮีโร่มันทำอะไรวะ มันอยู่นู่นเนี่ยทำอะไรของมันวะ ควยส นี่ เต้นทำไมอะไรฮะ เฮ้ยมันมามันมา มันวิ่งขึ้นไปทำไมวะสงสัยนะ เอ้ามันหลบอ่ะคนใช่ไหม อีกตัวเดียวโดดไปพุ่งเฮ้ย เฮ้ยเหี้ยตบผมได้ด้วย โดดไปบวกแม่งเลยมั้ง เฮ้ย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 ตายกูตายกูตายกูตาย เฮ้ยเหี้ยออกมาดีไหมเนี่ยออกมาคิดถูกไหมเนี่ย โอ้โห พุ่งใส่อย่างแหกแรงเลย เปลี่ยนที่กันบ้างนะครับเล่นแต่ที่เดิมมันน่าเบื่อใช่ไหม ผมก็เบื่อเหมือนกัน มาอยู่ตรงนี้บ้างนะครับ โอ้บาดเสียว ควรจับ เอ้ย ใครขี่หาอะไรวะขี่มอเตอร์ไซค์แรงจังอะ หนวกหูประเด็นอะวัยรุ่นเลย มาอยู่กับพี่หน่อยอนาคินอนาคิน เดี๋ยวเข้ามาช่วยกูหน่อย ยังครองที่หนึ่งไว้เหมือนเดิม อะไรอะไรยิงอะไรยิงอะไรเฮ้ยผีโอ๊ยเหี้ยเหี้ยโอ้มันใกล้ตายแล้ว เสียของเลยวะ มานี่หน่อยมานี่หน่อย โดดขึ้นมาไม่เป็นหรอวะบอทเนี่ย เฮ้ยเหี้ยแม่ง บอกมันโดดไม่เป็นมันโดดข้ามเลย อ้าวไปแย่งที่กูอีกไอ้ป้านี่ โอ้โห ให้มันขึ้นมาก่อนเพราะมึงก็สายกระสุนอ่ะเฮ้ยมันขึ้นมาแล้วโอ้ ยังไงต่อเพื่อนยังไงต่อ มันมาแล้วพ่อมาหันหลังหาเหี้ยอะไรมึงหันหลังทำไม โอ้ เอากระสุนหมดไอ้เบ้เอ้ย เฮียเกอิชา เกอิชามึงตายนั่นไง ยิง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 ให้ดี แฟนมาอีกแล้ว แฟนใครวะ ไม่ใช่แฟนกูแล้วกัน เอาตายหมด ตายหมด แปลงร่างตรงนี้ละ โอ้กูตาย ดาบฟันไม่เข้าครับคุณผู้ชม ดาบมันฟันไม่เข้าเมื่อกี้ <laughs> อ่อนดอยยังวะ ไปไหนต่อดีวะ เอ้า เอาอะไรวะ ทำไมกูเป็นอ่ะ อีป้าเอ้ย อุตส่าห์เปลี่ยนปืนแล้วนะ เปลี่ยนปืนกูก็ยังเป็นอ่ะ โอ้ เอ้า เอ้า กูทำอะไรเนี่ย ไอ้ป้าเอ้ย หนังหมาว่ะ ไม่มีอะไรอีกด้วยนะ นี่ไง สวัสดีครับพี่ชาย เอ๊ะ เอ๊ะ ทำอะไรเอ่ย ทำอะไรเอ่ย อีหนู วิหารฟาโรห์มาแล้ว เฮ้ย อะไรใครยิงกู ใครยิงกู ช่างแม่ง เอาไอ้หมอนี่ก่อน นี่ไง ทำอะไรวะ ยิงไม่โคตรแม่นเลยบอท เอ้า อะไร โอ้ มึงตามมายิงกูเลย เหี้ย แม่งโคตรโหด โอ้ โดนหัว โดนหัว แม่งมันลงมายิงผมเลยเว้ย เหี้ย โหดไปไหนวะ กูเกือบตายด้วยประเด็นนะ โหดจังวะ ไอ้บ้านี่ ไอ้บอทมันจะโหดกันไปแล้วนะ มานี่ มานี่ ไปไหน ไปไหน เอา อีชา ไปเร็วนะมึง เฮ้ย ไปไหนแล้ว เอ้า มันลงไปล่างกันตั้งเมื่อไหร่วะ เอ้า เอ้า กูทำอะไรเนี่ย เหี้ย อย่างเดือดเลย ไปนี่ ไปนี่ ไปตรงนี้ดีกว่า มันบั๊กได้หรือเปล่าวะ ผมจะบั๊กได้ทำยังไงดีวะ สรุปแล้วกูก็บั๊กไม่เป็นแล้วเนี่ย เอ้า อะไรวะ กูเป็นผีสองรอบแม่ง ตัวใหญ่แล้วตัวเล็ก ตัวเล็กแล้วก็มาตัวใหญ่ โอ้ยป้าเอ้ย หนังหมาว่ะ เฮ้ยเหี้ยใครยิงกู ใจเย็นๆดิใจเย็นๆ มึงจะยิงกูคนเดียวเหรอเนี่ย เอาไปไหนหมดละ เอาตายหาไปละโอ้ เอามันอยู่ในหมดวะที่เหลือน่ะ บนใช่ไหมอยู่บนจริงด้วยฮีโร่ด้วย อุ้ยมันยิงกูมันยิงกู ไปเร็วๆไปเร็วๆสหายผีรักลุยเลย แล้วมึงก็มาเดินติดกูนะมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย เอามาหน่อยดิเอามาหน่อยดิ มันห้าวว่ะไอ้หมอนี่ อุ้ยตกกูเอามันมาแล้วมันมาแล้ว เอาอะไรวะอะไรวะ เอาแม่งชนละมุน <laughs> รอบนี้แม่งโอ้ เฮ้ยลองนี่ลองนี่ อยู่ในท่อนี่มันจะเห็นผมไหม อยู่ในท่อแม่งอะ <laughs> อยู่ในท่อเลย เอาดิ พิสูจน์พิสูจน์ มอเตอร์ไซค์ใครอีกแล้ววะ มึงจะขี่บ่อยเกินไปแล้วนะบ้าเอ้ย เออกูไม่เป็น ถ้ามึงเป็นอีกเนี่ยมึงจะเหี้ยมากเลยนะ มันตบทะลุหรือเปล่าวะ ถ้ามันตบทะลุนี่ก็เหี้ยอีกนะ ตบทะลุนี่จะด่าเลยนะ <laughs> มึงจะโอเวอร์เกินไป เฮ้ยตายหมดเหี้ย เออ กูตายกูตาย ทำอะไรเอ่ยพี่ทำอะไรเอ่ย เหี้ย กูรอดด้วยเว้ย เอ้าทำไมฟันไม่ตายวะ ทำไมมันฟันไม่ตายวะ อุ้ยเหี้ย นั่นไงฟันไม่ตายดูดิ โอ้แม่งมันปรับใหม่ใช่ไหม ไอ้ผีตัวเล็ก ฟันขวา หมายถึง ฟันท่าใหญ่มันน่าจะตายนะมันปรับไปแน่เลย ยากกว่าเดิมอ่ะไอ้เวรเอ้ย อะไรวะเนี่ย ผีลุมกระทืบนี่นะมึงให้ปรับให้มันยากกว่าเดิม สู้คนเดียวด้วยนะไป <laughs> เอาเข้าไปเออเอาเถอะ สงสัย คนมันโอพีเกินไปละมั้งคนโอพีเกินไปเขาก็เลยปรับใหม่ เอาไปเอามาแม่งผีโอพีเกินไป <laughs> ฟันไม่ตายโอ้ ช่างมันเถอะช่างมันเถอะ <coughs> คอแหบแล้วโอ้ย เก็บของก่อนนะเก็บของ ได้กล่องมาโอเค เอาไว้เท่านี้นะครับ ใครที่เข้ามารับชม ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ